TOYOTA C-HR รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดแปด High Hybrid ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แท้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองครับ ป้ายแดงคันนี้ล้านหกหมื่นแพงมากครับ เป็นมือ สอง วันนี้ผมขอขายเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าสีดำเงาพร้อมโลโก้ไฮบริดเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็ก two-tone ขอบ สิบเจ็ด ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ฟังก์ชันจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ สี่ จุด ด้านท้ายกว้างเก็บของได้เยอะ พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touchscreen พร้อมฟังก์ชัน navigator แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ขับสบายดีไซน์สวย เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ต เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ฟังก์ชันจัดเต็ม เครื่องยนต์ไฮบริดสุดยอดความประหยัดน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม ซุ้มหัวโช้คเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ คานหน้าเดิมพลาสติกไม่เคยแกะ ฝากระโปรงเดิมพร้อมสติกเกอร์มอกผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ เก้าพัน บาทเองครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้นานสูงสุดเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโล ถ้าใครชอบอยากได้ทักมาเลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน